สวัสดีท่านทุกคนที่เข้ามารับชม และเข้ามาดู หลังจากห่างหายเกมนี้ไปนาน ตัวเกมก็ทำการอัปเดต แก้บั๊กแก้อะไร และทำ Mod ได้สมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย สำหรับ patch ล่าสุดบางคนก็เข้าเกมไม่ได้ ต้องไปลบ ตัว ไฟล์ดอสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ออกแล้ว Steam จะ restart แล้วมันถึงสามารถเริ่มเกมได้ ตอนนี้ mod ก็สมบูรณ์เรียบร้อย สามารถ ลงในเวิร์กช็อปได้เลย หรือโหลด ไอ้นี้ได้เลย ให้เลือกมากมาย หลายอย่าง เพิ่มความ รัก ละคร ไอเทม คือ mod พิเศษ ที่สร้างขึ้นมาเรื่องพิเศษ ที่ทางผู้เล่น ก็สร้างแล้วก็จะมีแบบภาษาอังกฤษด้วย ตอนนี้ก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆเยอะแยะไปหมด อันนี้สามารถซื้ออันนี้ได้เลย อันนี้ผมลงไว้ อัน อันนี้แบบ โคตรสุดยอด ทุกอย่างเป็นเก้าเก้าหมดเลยแบบ ตั้งตัวมาโคตรเก่ง ตั้งตัวมาเก่งเวอร์อะเก่งแบบอลังการหมดเนี้ย บอสเหรอ แล้วก็ ไอเทม เราสามารถมีอันนี้ได้เลย ลงได้เลยอาจจะเป็นภาษาจีน เพราะยังไม่มี อังกฤษลงภาษาอังกฤษเท่าไหร่ จะใช้โปรแกรมแปลภาษาเอา อันนี้เกี่ยวกับ skin เอ่อ skill พูดผิด skill ที่อัญเชิญ monster เวลาเราตีมอน แล้วมันจะ drop ผลไม้ พอเราไปเก็บมันก็อัญเชิญพวกบอสพวกอะไรมา ตามจริงมันไม่ใช่เป็นบอสหรอก มันเป็นตัวมอนโง่ๆ แต่ว่ามันใส่ skin เป็น skin บอสทั้งหมดเลย ส่วน mod ที่ผมลง mod rare สร้างตัวละครคือได้ skin rare เอ่อ passive skill rare ทั้งหมด เริ่มต้น แล้วก็ item item ใส่พวกดาบกินดาบลอย สวยๆ ก็ effect skill แค่นั้นแหละ เรามาสร้างตัว อันนี้คือตัวที่ผมสร้างใหม่ แต่ก็เล่นไปแล้ว เล่นง่ายขึ้น เป็นเยอะมาก บอกเลยง่ายโคตรๆฟาร์มง่าย ทำอะไรง่ายไปหมด นี่ก็ตัวเก่าที่ เจออะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด งงเป็นไก่ตาแตกเลย เราจะลง mod ตัวละคร เราจะสร้าง ทางผู้สร้างก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวเกมเลย ส่วนใหญ่ก็ แก้ไขบั๊ก ก็ส่วนใหญ่ แก้ไขบั๊กอย่างเดียว แก้บั๊ก บั๊กเยอะมาก แก้ไขบั๊กอีเวนต์ ต่างๆ อันนี้บวกค่า stat ทุกอย่าง หาของหาอะไรง่ายไปหมด สำนงสำนัก แล้วก็บวก การอัพ skill ได้ง่ายขึ้น เราสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว เพิ่มค่า luck พูดง่าย drop ของ rare ตีของ rare drop เยอะ drop ใบมาก ตอนนี้ เพิ่มค่าประสบการณ์ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดทีเดียว ส่วนนี้เพิ่มทุกอย่าง กระฉูดเลย เป็นอะไรที่มาก โคตรดีเลย อันนี้ เป็น อะไรที่ดีมาก ปกติ รักเราก็ บวกไปอีกเนาะ เอานี้ออก ใส่นี้ไป เราสามารถรีหาได้ เอา status ที่ดี ทำให้การเล่นเริ่มต้นใหม่ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ นี่คือ สำนักใหม่ ถ้าใครอยาก เล่น สำนักใหม่ก็อันนี้เลย สำนักที่ล่มสลาย เราจะเป็นผู้สืบทอดสำนัก เลื่อนระดับสำนักจนกลายเป็นเจ้าสำนัก จะมีเนื้อเรื่องพิเศษอยู่ อันนี้เพิ่มค่าประสบการณ์ก็ไม่เอา เราจะใส่นี้กับนี้ไป เดินเร็ว เดินเร็ว เปลี่ยนชุดหน่อยละกัน ไหนๆก็เล่นละ หาชุดดีๆหน่อย สีเขียว สีม่วง ฟ้า ม่วงแล้วกัน อ๋อ ลืม ลืมสิ่งสำคัญที่สุด มอดกระเป๋า เราไม่ได้ใส่ ใช่ มอดกระเป๋า ลืม ข้อเสียก็คือการบันทึกวัน บันทึกนานมาก ถ้ามันลบอันนี้ออกไป จะดีมากเลย จริง ลบออกไปแล้วเปลี่ยนการเดินให้เป็นการ เดินที่สามารถเจอ เอ็น พี ซี ได้ เดินหนึ่งวัน เดินสองวัน สามวัน สี่วัน เจอ เอ็น พี ซี ต่อหนึ่งตัวอย่างเงี้ย เจ๋งกว่าเยอะเลย เดินเจอ quest เดินเจอ เอ็น พี ซี เดินเจอนักฆ่า ได้ข้ามเดือน ข้ามวัน เสียเวลา มันเลยไม่ต่อเนื่อง อยากออกความคิดเห็น ต่อผู้สร้าง เดินเจอ เอ็น พี ซี เดินเจอโจรเจออะไร จะดีมากเลย ก็เหมือนเดิม ข้อมูล อัพ โก้ เข้าถ้ำสู้ถ้ำเหมือนเดิม เขาโจมตีแล้วเราก็ต้องแพ้ เราต้องแพ้ ไหน อ๋อ ดาบสาวที่ต้องการปกป้องหมู่บ้าน ไหนดูสิ เราสามารถดูได้ ยัง สอนอยู่ เราจะได้รับเงินเดือน กับ พวกนี้ แล้ว พลัง แล้วเจอนี่ เราต้องซื้อนะ ถ้าเราไม่ซื้อเราจะไม่เจอมันอีกเลย เดี๋ยวมันจะมาขายของเทพให้ทีหลัง เอา กดไงล่ะ สามารถเรียน คิว ไป ใช่สิ หายไป กด คอนโทรล ไฟ ดัชนี ถ้าสายดัชนี ดัชนีดีกว่า ทิ้งกระบี่ไป เล่นดัชนี ดาบ เราใส่เอฟเฟกต์มานี่ เอฟเฟกต์ดาบสวยมากบอกเลย เล่นดัชนีแล้วกัน เรามีเงินตั้งต้นละ ไป ทักษะ มีหลอดให้ดูด้วย หลอดอะไรนี่ โอ้เรียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นผลของ Mod เอ๊ะ ไม่นะจบแล้ว เรียบร้อย ก็เรียบร้อยแล้วทำทุกอย่างแล้ว อ่า เราไม่สามารถซื้อ เราขายไปแล้ว อย่างจบแล้ว ใส่สัก โอ้ โอ้ ขาดหนึ่ง เจริญ ไอที สองเดือน ทำไงจบแล้วตัวนี้จบแล้ว กระบี่ก็เปลี่ยนพอผมลง ทำให้การเล่น ตอนนี้ตัวเกมก็ ทำอะไร หลายๆอย่าง แปลดอกง่าย ตัวละครนี้จบไปแล้ว เราทำอะไรไม่ได้แล้ว เราไปลองอีกอันหนึ่งแล้วกัน อันหนึ่ง เซฟด้วย เอามาหา Mod ขั้นเทพ ใส่มายัง ก็ใส่ไปแล้ว อ๋อ มันต้องใช้เวลาหน่อยในการโหลด ตอนนี้เป็น Mod ขั้นเทพจริงๆ เอาแล้วทำไมมันยัง ตัวนี้ไง ดู status ทุกอย่าง อย่างราวเก้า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  อย่างเก้าเก้าหมด ค่าเติบโต เป็นอะไรที่โหดมาก ก็น่าจะโจมตีครั้งเดียวตายนะ ตอบเยอะจัง อย่างเก้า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 แทบไม่ลดเลย โดยรวมก็ประมาณนี้ ความเร็วในการเดินของเราก็เดินเร็ว เดินได้ไกลโดยไม่หมดวัน ประมาณนี้ สำหรับเกมนี้ก็เอาไว้แค่นี้สำหรับการแนะนำ Mod เพื่อนๆคนไหนอยากลง Mod อะไรก็ไปลองทดลองดู บางอันอาจจะเด้ง เด้งก็ถอนออกแค่นั้นเอง ติ๊กออกหรือไม่ก็ลบออก ก็เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบายจ้า
กดไลค์ กดแชร์